วิธีสมัคร All Member ของ 7-Eleven ง่ายๆทำบนมือถือเองค่ะ เวลาที่เราไปซื้อของที่เซเว่นพนักงานก็จะถามเราว่ามี All Member ไหมคะ ถ้าใครที่มีแล้วก็ผ่านเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ลองไปสมัคร มีโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษสำหรับชาว All Member ด้วยค่ะ วิธีการก็คือไปโหลดแอปพลิเคชัน 7-Eleven ค่ะ สำหรับ Android ก็ไปที่ไหน ไปที่ Play Store นะคะ และหาคำว่า 7-Eleven ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ 7-Eleven เนื่องจากว่าเครื่องนี้โหลดไว้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดแอปพลิเคชันนี้ก่อน แล้วไปที่เปิด เมื่อเข้ามาที่หน้าแอปนี้นะคะ หน้าแรกจะบอกเลยว่า คุณยังไม่ได้เป็นสมาชิก All Member สมัครแล้วรับสิทธิพิเศษทันที ให้แตะไปที่สมัครเลย ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่ 2 อยู่นะคะ All Member สมัครสมาชิกวันนี้รับสิทธิพิเศษมากมาย หากคุณมีบัตรสมาชิก All Member แล้วกรุณากรอกข้อมูลให้ตรงกับบัตร ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของเราไปเลยค่ะ ใส่เบอร์มือถือไปด้วยนะคะ แล้วเลือกไปต่อค่ะ หน้าถัดมาจะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขสมาชิก ตรงนี้ให้อ่านให้ละเอียดเลยนะคะ เลื่อนไปข้างล่างให้สุดเลยค่ะ เมื่อเลื่อนมาสุดแล้วก็จะเป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะ กดยอมรับค่ะ ในหน้าของการให้ความยินยอมเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะต้องอ่านอีกเช่นเคยนะคะ ก็อ่านให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อเลื่อนมาสุดแล้วเลือกยอมรับค่ะ ความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้ข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้สิทธิประโยชน์เฉพาะตัวแก่สมาชิก เลือกยอมรับค่ะ ตอนนี้ก็จะมาจุดที่ 3 แล้วนะคะ ข้างบน ในหน้านี้จะแจ้งว่า All Member เป็นบัตรสมาชิกของเซเว่นและบริษัทในเครือ ผู้สมัครต้องมีอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปค่ะ ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 ชื่อตามบัตรประชาชน ช่องถัดไปเป็นนามสกุลค่ะ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ กรอกรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ ช่องถัดมาจะเป็นวันเดือนปีเกิดค่ะ ให้ใส่เป็นวันที่เดือนค่ะ สแลชไม่ต้องพิมพ์นะคะ ขึ้นให้เองอัตโนมัติ เลือกเพศค่ะ ในช่องระบุรหัสร้านที่สมัครถ้ามี อันนี้เราไม่รู้นะคะ ก็ All Member เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสาขาเลยค่ะ อันนี้รหัสพนักงานร้านที่ชวนท่านทำสมาชิก ไม่มีก็เลือกสมัครเลยนะคะ เมื่อมาหน้านี้ให้เรายืนยันรหัส OTP ที่ส่งมาเบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ OTP ที่ได้รับจะเป็น 6 หลักนะคะ 492464 492464 สีเขียวด้านบนตอนนี้ก็มาถึงที่จุด 4 จุดแล้วนะคะ แสดงว่าเราได้ทำการสมัครสมาชิก All Member เรียบร้อยแล้วนะคะ มีข้อความว่ายินดีต้อนรับท่านสมาชิก All Member เพื่อความรวดเร็วในการสมัคร True Money Wallet ยินยอมให้บริษัท CPO จำกัดมหาชนเปิดเผยและส่งข้อมูลลงทะเบียน All Member แก่บริษัท True Money จำกัด ถ้าใครมีแอปพลิเคชันและสมัคร True Money แล้วก็ไปที่สมัครเลยนะคะ รู้สึกว่าถ้าสมัคร True Money ด้วยเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งสิทธิพิเศษเนี่ยเราสามารถไปดูที่โปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษตรงหน้าจอหลักค่ะ สำหรับเครื่องนี้มี True Money Wallet แล้วนะคะ เราจะเชื่อมต่อ True Money Wallet ที่มีเลยค่ะ เลือกดำเนินการต่อค่ะ ใส่รหัสสำหรับชำระเงิน อันนี้เป็นรหัสที่เราได้ตั้งไว้ของ True Money Wallet นะคะ ลืมรหัสอะ กดที่ลืมรหัสดูค่ะ ลืมรหัสการชำระเงินนะคะ ของ True Money Wallet เนี่ย ให้ทำตามนี้นะคะ กรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของบัญชี เลขบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ เลือกตกลง กรอกรหัส OTP ซึ่งรหัสนี้จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรของเราที่เราระบุไว้นะคะ 704179 704179 ยืนยันรหัส OTP ตั้งรหัสสำหรับชำระเงิน ยืนยันรหัสสำหรับชำระเงินอีกครั้งหนึ่ง ว้าว ตอนนี้คือเงินใน True Money Wallet ของเราเนี่ยมีอยู่ 30 บาทนะคะ การเติมเงินก็สามารถเติมได้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าสิทธิพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้าง สแตมป์จัดหนัก สมัครง่ายได้คุ้ม ไปดูโปรโมชั่น เพียงใช้จ่ายด้วย True Money Wallet ครั้งแรกผ่าน 7 App ได้สแตมป์30 บาท โอ้ จ่ายเงินเติมเงิน นี้เรายังไม่จ่ายนะคะ เวลาที่เราไปซื้อของนะคะ เราก็บอก All Member ของเราเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ลงทะเบียนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของ All Member ค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะสำหรับการสมัครสมาชิก All Member เพื่อใช้สิทธิพิเศษและโปรโมชั่นดีๆของ 7-Eleven นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นเพื่อนกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ